อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ รับชมกันต่อได้เลย เราจะทำอะไรกันต่อวันนี้ ให้ไปอ่าฝึกนะครับที่ห้องครัวนะครับ ฝึกหัดที่ห้องครัวโอเค
Have you been here before?
ยินดีต้อนรับสู่การฝึกฝนของห้องครัวคลาเดสคุณเคยมาที่นี่มาก่อนหรือไม่
Yes,
ใช่ พอ ดีฉันมีแมตช์ฝึกซ้อมกับคิรินน่ะและแทรสก่อนหน้าพิธีเปิดน่ะ
Kirin and Thresh before the opening ceremony.
Oh, what?
โอ้การ ตัดสินใจนั้นชาญ
You know that you're free to use this kitchen as long as you like.
ฉลาดเลยทีเดียว อย่างนั้นคุณก็รู้อยู่แล้วอ่ะมีอิสระที่ใช้ห้องครัวนี้เป็นนานเท่าไหร่ก็ได้นะ
Practicing requirement, but if you're ever unsure of a new tool you've acquired or new tastes you've discovered,
โอเค การฝึกซ้อมไม่มีข้อ กำหนดถ้าคุณไม่แน่ใจในเครื่องมือ ใหม่ๆ คุณจะได้มี รสนิยมหรือรสชาติใหม่ๆลองค้น
consider coming here before challenging someone.
พบที่นี่ก่อนที่จะท้าทายใครสักคนดูสิ
Makes sense.
มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เข้าท่าดี
Good.
ดี เดี๋ยวฉันจะออกไปดูคนอื่นๆก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง ขอให้โชคดีนะนายร้อยนายร้อยเหรอวะ <laughs> โอเคครับ ก็ของใหม่ๆเนี่ยเราก็มาใส่ตรงนี้ได้นะฮะ อืม เนี่ย มันมีอ่ายุทโธปกรณ์ให้ใส่อยู่ครับ แล้วก็ เนี่ยที่เราจะใส่ไปไปต่อเลย เฮ้ย ไม่มีเวลาจำกัดเหรอ อ๋อ อันนี้มันก็คือว่าให้เรามาทดสอบห้องครัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า มันมีอะไรเราทดสอบบ้างนะฮะ ก็มาฝึกนี่เนาะ เฮ้ยแต่จริงๆเราไม่ต้องฝึกก็ได้นะ เราคือแบบเชี่ยวชาญแล้วเนี่ย เนี่ยเนี่ยดูสิ เห็นปะโอ้โห ก็บอกเชี่ยวมากเลยจ้ะ และเวลาก็ผ่านไป อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ไปกันต่อเลยครับ ท่านชมพู่ เอ้ย ท่านผู้ชม เอ้ย ถูกแล้วเล่นอะไรกูวะ <laughs> โอเคครับ วันนี้เราต้อง challenge อย่างน้อยหนึ่งคนครับ คิริน มีการจับคู่ได้จับคู่กับใครหรือยัง แน่นอนฉันว่าคุณสามารถเรียนรู้วัตถุดิบต่างๆได้ และใช้วิธีง่ายๆในการชนะนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เหมือนว่าเป็นศัตรูนะครับ แต่ไม่ได้อยู่ฝ่ายตรงข้ามกัน งงวะ งงเองวะกูเนี่ย ตอนนี้แข่งได้แล้วนะฮะ
Let us begin.
That judge is headmistress of the prestigious Horus Academia.
แล้วก็กรรมการที่ตัดสินวันนี้ครับ
Please welcome Insane.
Headmistress อันทรงเกียรติกรุณายินดีต้อนรับกรรมการมารินเดียน
You've no need potentially chefs truly.
<laughs> คุณไม่ต้องมาทำเป็นประจบฉันขนาดนั้นหรอก ในไม่ช้าก็ค้นพบว่าความสามารถของพวกครัวเหล่านี้ที่แท้จริงคืออะไร
Water by nature.
น้ำเนี่ยเป็นสารประหลอดโดยธรรมชาติ
A chef that truly masters its flavor becomes as adaptive as the energy itself.
ผู้ที่เชี่ยวชาญในรสชาติของมันปรับตัวได้อย่างดี เ กี่ยวกับพลังงานตัว เองมันจะอยู่ในความสนใจที่ดีสุดของ
It is in your best interest.
ฉัน น้ำนะครับ
For today, look to a beast that has a heart of
และวัตถุดิบในวันนี้ ไปที่สลายที่มีหัวใจของไฟให้
every
พานทุกคนรู้สึกกลัวมัน มันคือมังกร
Dragon!
มังกร <laughs> วีเวอร์เกรดเริ่มต้นขึ้นได้ Dragon Battle วัตถุดิบ น้ำแต่ให้ไปฆ่าไฟแม่นคืออะไรนะ มังกรเจ้ามังกรมันหลับไหลอยู่เล่นทีเผลอซะหน่อยแล้ว เฮ้ยเจ้าเจ้าโอ้โหมาเอาจริงวะมันเอาว่ะเฮ้ย โอ้โห กระโดดลงฟึบฟึบ ฟึบฟึบฟึบเอาไปกิน สายลมแห่งความเกี้ยวกาดยังไงล่ะโอ้ โอ้โหอืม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 กระทืบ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  โอ้โหหนักหนักหนักจริง อืม โอ้โหโอ้จะตะเออ อีบ้า เอาไปกิน โอ้โหเล่นแบบสัตว์ไหลดอกโอ้โหโอ้โห ไฟไหม้กูรู้ไหมเนี่ยนี่ นี่ไงแตก วัตถุดิบหลักต้องเป็นมังกรอีกต่างหากครับนี่ธาตุน้ำขอธาตุน้ำหน่อยเถอะ เออเอามาน้ำมันเนี่ยโอ้โหนะอันนั้นน่าจะน้ำนะข้างบนอะ ความนานขนาดนี้ตัดทิ้งสิครับรออะไร ไม่ทันแล้วครับต้องรีบไปทำอาหารนะครับเดี๋ยวไม่ทันครับ โอ้โหเดี๋ยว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 ใจเย็นพวกมึง เอาละธาตุน้ำ เอาน้ำใส่เข้าไปก่อนเลยนี่ครับ น้ำนี่ครับ น้ำน้ำใส่เข้าไปก่อนเลย น้ำน้ำใส่เข้าไปก่อน แล้ววัตถุดิบหลัก อ่ามังกรมังกรดากอนโอ้มึงเป็นไฟอ่ะ มึงเป็นไฟวะครับ เออ อีมังกรมึงเป็นไฟอะครับ
Awesome.
ดูครับเหมือนแกล้งอะนะ ธาตุไฟมาเต็มเลยอะดูสิ โหให้ตายเถอะ ของ เอ่อ มีอะไรลงได้อีกเอา สีเขียวมาช่วยก่อนครับตอนนี้ เพราะว่าโอ้โห ธาตุน้ำลงไม่ได้แล้วเหรอ มีธาตุน้ำจะลงไหมเนี่ย มีมีมีนี่ไงเอาลงหน่อย โอเค หกสิบวิมึงบ้าไปแล้วครับ ธาตุน้ำมาแล้วธาตุน้ำธาตุน้ำ เด้อธาตุน้ำเด้อวัตถุดิบหลักเป็นธาตุน้ำเด้อ นี่ลงไปลงไป อ่า สีเขียวลงสีลงไม่ได้อีกเวยเนย สามสิบวิด้วยเอาหมุนหมุนก่อนหมุนก่อน
Gotta hurry.
อ๋อไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วต้องไปวางครับ โอเค
Thank you for your hard work, chefs.
ขอบคุณสำหรับการทำ หนักการหนัก
Let's see what our judge has to say about your efforts.
ของพวกเธอถึงเวลาตัดสินกันแล้ว
Lovely.
โอ้โห ทำไมมัน <laughs> ดูสวยอย่างเงี้ย Dragon Heart ดูจากสิ่งที่ฉันพูดไว้จุดเริ่มต้นของการแข่งขันนี้จานนี้จะเป็นต้องมีรสชาติของน้ำใช่ไหมถึงจะบรรลุกลุ่มเป้าหมายของฉัน นั่นแหละอัญมณีอันเลอค่าในจานนี้โอ้โหชมซะเยอะ นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณทำได้ในสถานการณ์นี้แต่ฉันต้องการการ ปรับปรุงนิดหน่อย ได้เก้าสิบสี่คีริน
A delicacy.
บาร์บีคิว dragon chunk โอเคครับ บาร์บีคิว dragon ครับ โอ้โหไฟ คุณได้ฟังสิ่งที่ฉันพูดหรือเปล่าจุดเริ่มต้นของการแข่งขันน่ะว่าจานนี้มันต้องมีรสชาติของน้ำถึงจะบรรลุเป้าหมายน้ำอ่ะถึงจะเป็นอัญมณีอันเลอค่าที่สุดในจานนี้ ความพยายามดีมากแต่ว่าอาหารเหมือนการ ประหารชีวิตบางสิ่งเป็นไปไม่ได้ต้องฝึกฝนต่อไปเลยนะ แต่กูชนะปะวะ เฮ้ย ชนะ ว่ะ
The Iron Stomach clenches another hard-fought victory.
กระเพาะเหล็ก หาตัวจับยากจริงๆชนะการแข่งขันครั้งนี้ไปได้
Mina Han
มินาฮานชนะ
wins!
เย้ ไม่ธรรมดาเลยเรานี่ บาร์บีคิว dragon ครับ อร่อยเลยทีเดียว มันคือบาร์บีคิวบากอนเอ้ย บากอนอะไรวะ
You certainly are more resourceful than me you.
คุณมีไหวพริบดีมากนะแน่นอนว่าจะปรากฏขึ้นอีกฉันประเมินต่ำคุณไป
Gee, thanks.
ชี้ขอบคุณนะจ๊ะ
I meant out of promise for your age.
ฉันหมายถึงเพียงคุณแสดงอาหารได้มี
Here,
สัญชาตญาณมากกว่าสำหรับอายุของคุณนะนะ
take this.
ที่ใช้สิ่งเหล่านี้
May it aid you in your
ก็ขอให้ฉันได้ช่วยคุณในการต่อสู้ครั้งหน้าแล้วกัน โอ้โหอะไรครับเนี่ยบูทนี่ double jump ออกมาเลย double jump เฮ้ย double jump เฮ้ย double jump กลับไปที่เมืองครับ เอ๊ะมันมีงานให้เราทำอยู่เดี๋ยวเราทำงานทำอะไรก่อนแล้วค่อยไปนอนแล้วกันผู้ชมครับโหมดฝึกสอนมันดีกว่าที่คิดครับ เราสามารถใช้วิชา magic ครับ ในการ warp อย่างกระดาษกันบอลดูนะปุ๊บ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 โคเป็นไง มันคือ magic นะครับเมื่อกี้ไม่ใช่ physical damage สามารถ warp แบบนี้ได้ด้วย เฮ้ยจุดจุด ตัวอะไรวะ ตัวอะไรเนี่ย วับไปวับมาเอ้ยได้สูตรใหม่แล้ว
Go.
ธรรมดาจริงเรา
You wouldn't happen to be.
เฮ้ทำงานเสร็จแล้วได้ตังค์โอ้โหตอนนี้มีเจ็ดสิบบาทครับ นี่ไงกระทะก็ต้องซื้อไว้นะเนี่ย แดสไต ผมอยากได้อะไรวะเนี่ย stun enemy เวลากระโดดใส่มันวะ อันนี้น่าจะดีนะฮะ ผมชอบกระโดดไง เป็น combat ว่ะ ซื้อไปแล้วกัน โอเค เพราะว่าเวลาฟันมันชอบโดนตีอะครับ อืม ไหนดูสิ เอาไปใส่ช่องไหนได้วันเนี้ย mana หนึ่ง health หนึ่งเอาไม่ต้องเอา กระเป๋าเพิ่ม กระโดดได้สองครั้ง โอ้โห เลือกยากจริงๆ แล้วมีให้ใส่สามช่อง ปัดโถเอ้ย เพิ่มได้ไหมเนี่ย ไปนอนกันฮะ โอเค ได้เวลา นอนก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ เป็นอีกหนึ่งวันที่เราต้องแข่งขัน
I should really study more recipes right now, but
โอ้ย ฉันต้องศึกษาอาหารที่มันถูกต้องกว่านี้แล้ว แต่ตอนนี้ก็ขอหลับก่อนนะ
I'll just take a quick nap first.
แค่งีบเร็วๆ หลับสบาย เออ <laughs> หลับไปแล้วฮะ น้ำลายไหล วันที่สองกรกฎาคมที่สามกรกฎาคมแล้วครับ โอ้โห วันนี้ตื่นเองไม่ต้องมีคนปลุกแหละ ว่ายังไง นะ
Hey, what you reading?
ฮี่อ่านอะไรอยู่เหรอ
Oh, I'm just not from Louis and Louis.
เป็นหนังสือใหม่ของผู้เชี่ยวชาญนะ ของลุยส์
Expertise?
ผู้เชี่ยวชาญอย่างนั้นเหรอ
Yes, it's the study or technique.
ใช่แล้วล่ะ มันเป็นการศึกษาเฉพาะทางหรือสไตล์เทคนิคการทำอาหารที่ลึกลับอะนะ
You should really judges award bonuses for demonstrating the use of expertises.
เธอควรดูมันดีๆ บางทีกรรมการก็ตัดสินรางวัลโบนัสสำหรับการแสดงผู้เชี่ยวชาญให้ด้วย
Here, you can have one of mine.
นี่คุณสามารถอ่าน หนังสือเล่มนี้ได้นะ
Tens of that tome committed to memory.
ตรงมุมหนังสืออะอาจจะมีอะไรดีๆที่จำได้ก็ได้อะ มาเลยครับ Butcher บวกค่าประสบการณ์
Really? Wow, thanks, Kieran.
ขอบคุณมากคีริ น
You're welcome. If you don't mind, though.
ไม่เป็นไร ถ้าเธอไม่รังเกียจฉันจะขอไปเรียนต่อละ เอาโหลดใหม่เหรอ เท่านี้มึงยังไม่พอเหรอ ทำร้ายกูมากเกินไปแล้วนะ มึงยังจะมาเอา มันคืออะไรวะ มันอยู่ตรงไหนอะ นี่ไงหนังสือ ธาตุน้ำเราเพิ่ง เพิ่งไปเมื่อกี้ติดหนังสือเข้าไปจะได้โบนัสพิเศษในการเสิร์ฟ ผู้เชี่ยวชาญ ฮู้ ทำไม เราไม่รู้ว่าเราจะไปแข่งธาตุอะไรนะครับเราต้องดูก่อนนะ ถ้าเกิดเรารู้ว่าเราจะแข่งธาตุอะไรเงี้ยก็ว่ากันอีกทีนึง โอ้มีภารกิจนะครับเดี๋ยวไปหาตังก่อนนะค่อยว่ากัน และเวลาก็ผ่านไปอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ มาเล่นกันลุงได้ไหมหน้าวันนี้ มาเถอะน่า ฉันไม่อยากจะเสียเวลา <laughs> ลุงจะมาปะเนี่ย เอามาเฮ้ย โอเค ลุงมา
Fine.
ลุยสิครับ ลุงมา
Today we welcome back Ambassador Akebo to the judges' platform.
วัน นี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษอีกแล้วอัครราชทูตจากอาเคโบ ประจำคณะผู้พิพากษาแพลตฟอร์ม
Ah, what a fine day for a match.
แพลตฟอร์ม อะไรล่ะเฮ้ย ช่างเป็นวันที่ดีสำหรับ
I'm anxious to taste today's dishes
การแข่งขันนี่อยากชิมอาหารของวันนี้ จริงๆเลย
at the annual Fire Festival.
เอาละ ในเทศกาลอาหาร
Spicy kebabs that are out of this world.
ไฟเป็นอาหารเมืองพื้นหลัก ยืนยันที่จะทำเคบับเผ็ดนั่น นอกจากนี้ที่เหลือในโลกนี้แล้ว
I to today's challenge.
ฉันก็อยากจะเห็นผู้เข้าแข่งขันนำเฟอร์รี่แบบนั้นมาถึงวันนี้
Ha ha!
มันเป็นการท้าทาย ไฟ
The next judge is the Ark Asjim.
คนต่อไปมีชื่อเสียง ก็คือมันทริอากริส
With e feel more of themselves through their creations.
ในแต่ละความท้าทาย ที่ผ่านมา chef ได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญ
I look forward to learning more today.
ตัว เองได้ผ่านการสร้างสรรค์ของพวกเขา หวังว่าจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมในวันนี้ นะ
Some chefs mistake earth for the most simplistic energy, but its purity belies
บางคนก็ผิดพลาด เกี่ยวกับธาตุดินสำหรับพลังงานที่เรียบง่ายที่สุดแต่มีความบริสุทธิ์ปฏิเสธได้ซับ
Bring me a dish that its potential.
ซ้อน ฉันได้นำจานที่ควบคุมได้ศักยภาพของมันมาเพื่อให้ทุกคน ธาตุดิน ในวัยเยาว์ฉันไม่ยอมกินสิ่งนี้
Out of fear its curse would pass to me.
เนื้อ สัตว์ร้ายเพราะกลัวคำ สาป
Like our ancestors,
ฉันกลัวสิ่งที่ไม่เข้าใจ
I luckily see what they can do with
โชคดีที่วัน นี้ chef ของเรา รู้ว่าที่ท่านต้องทำยังไงกับมัน
Erskit!
เวสกิต ตัวอะไรวะ เดี๋ยวนะ ตัวอะไรอะ เวสกิต โอ้สกังเหรอ
Vive la Brigade!
วีเวอร์เกต วีเลเกตเริ่มต้น คำพูดตรงนี้ ไอตัวนั้นฮะ ตัวเป็นคล้ายๆแรคคูน โอเค อันนี้ไฟ อันนี้กระทะดิน ไป สองจาน ยังไงมาแล้ว เอาลมไปก่อนเลย เออ จะไปไหน จะไปไหน มา อาหารจานหลักของเราครับ ไปหาต่อ ไปหาต่อ มีอะไร นี่ไง โอ้โห นี่เป็นไงล่ะ อย่างกับดราก้อนบอล บอกเลย อืม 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 อือธาตุดินกับธาตุไฟวะ ธาตุดินกับธาตุไฟครับ ผมจะยังไงดีวะเนี่ย โอ้โห มันแข็งจัง นี่ธาตุอะไร ธาตุไฟ ของเต็ม นี่อาหารหลักครับ เราต้องเก็บให้ได้เยอะที่สุด ฟาร์มนานขนาดนี้ ตัดทิ้งสิครับ รออะไร ต้องรีบทำอาหารแล้วครับ มีสองจานเนี่ย กรรมการมีสองคน อ่า เริ่มต้นจากไฟก่อนเลย ไฟมา เอาลงไปเลยครับ ไฟ โอ้โห ไฟมีไม่เยอะว่ะ อ่า ธาตุดิน เอาน้ำไปเปลี่ยนแล้วกัน น้ำไปเปลี่ยนนะ น้ำไปเปลี่ยนแล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ สลับ สลับขึ้นมา สลับขึ้นมา โอเค เอาน้ำ เอา โว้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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เอา มีไฟ มีไฟนี้ โอเค ไปเลยครับ ย้อม ย้อมสี แล้วก็เอาธาตุ ธาตุไฟลงไปอีก ธาตุไฟลงไปอีก มีธาตุไฟอีก นี่นี่นี่ธาตุไฟ
Yes!
ลงไม่ได้ ลงไม่ได้วะเฮ้ย สลับก่อน มันไม่มีอะไรได้เลยเนี่ย
Energies.
โอเค ยังไง
Where did I put that blasted spatula?
ยังไงต่อ
Do you need help looking for it? I'm happy to come over and...
อ๋อ
Stay
ธาตุ ไฟธาตุไฟลงไปอีก
where you are.
Or I could just stay here.
ธาตุไฟ โอ้โห โอเคครับ เอ่อ ผมพลาดตรงที่ไม่ได้เอาธาตุไฟลงไปเยอะๆเมื่อกี้ มันธาตุดินไม่ใช่เหรอ เอ้า ทำไมสองอันก็รวมได้แล้ววะ งงแท้ รู้ว่าเขาต้องการสองอันเองนี้ โอ้ กระทะนี้ผสมได้แค่ธาตุไฟ โอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว โอเค งั้นกระทะนี้เสร็จเลยแล้วกัน เสิร์ฟ เสิร์ฟไปก่อน ต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นธาตุดินละ มีสองอัน <laughs> ลงไปให้หมด ธาตุดิน อ๋อ ถ้าเป็นกระทะดีๆ ถ้าเป็นกระทะดีๆ มันแค่สองอัน มันก็ได้เลย รวมกันได้เลย ไม่จำเป็นต้องสามอัน โอ้โห ต้องซื้อกระทะเนี่ย กระทะโคตรสำคัญเลย กระทะ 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 ธาตุดินมาอีก ธาตุดินเอาให้เยอะๆ ธาตุดินลงไป ลงไป ทำ อืม โอเคมีไหมธาตุดิน ธาตุดินลงมาครับลงมาครับธาตุดินครับ เน้นธาตุดินที่มันมีธาตุน้ำด้วย โอเคทำทำไงวะนี่ เดี๋ยวสู้ลุงไม่ไหวนะเว้ย โอเคคริสตัลธาตุดินสองอันแล้วมีอีกไหม ต้องเอาอันนี้แหละมันลงได้ไงอืมโอเค ปาบเข้าให้อ่า ก็เดี๋ยวนะ จัดเรียงดีๆจัดเรียงดีๆจัดเรียงดีๆจะได้ลงได้ช่องหนึ่ง โอเคมีธาตุดินธาตุดิน หกสิบวิหกสิบวิ ธาตุดินธาตุดินธาตุดิน ธาตุดินมาธาตุดินธาตุดินธาตุดิน ธาตุดินลงไปอีกธาตุดินลงไปอีก โอเคเร็ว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 หกสิบวิ ไปแล้วกู ลุง ฟืบ ของเราเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วฮะ
Thank you for your hard work, chefs.
โอ้ย ดูของลุงดิ
Let's see what
มาดูกันซิว่าเป็นยังไงบ้างกรรมการจะเริ่มตัดสินแล้วนะครับ ถึงเวลาตัดสิน
Expertly crafted.
มาแล้วครับคิงบีนนะครับ มัสกะ มันไม่ใช่วัตถุดิบหลักนี่ลุง โอ้การเผาไหม้ที่ช้าๆทำให้เกิดไฟที่น่าตื่นเต้นยิ่งขึ้นสุดยอดมากเลยอืมรสชาติดีแต่ฉันรู้สึกว่าคุณต้องปรับปรุงในครั้งต่อไปนะ ร้อยสามแปดเลยเหรอลุง
Flavor. It's outstanding.
อ่าครับเส้นหมี่อะไรไม่รู้ เฮ้ยลืมวัตถุดิบหลักไปเลยอะโอ้ฉันครอบครอบความรุนแรงของไฟที่มันที่กัดเข้าไปนะยอดเยี่ยมคุณมาถูกทางแล้วนี่แหละจุดเริ่มต้นของทางทัวร์นาเมนต์ที่ยาวไกลอ้าว แค่อันเดียวก็ชนะแล้วว่าลุง
Flavors in harmony.
ดาคอนช้างทำไมเป็น อืมธาตุดินถูกปิดบังโดยรสชาติอื่นๆมันก็ยังไม่เพียงพอนะ ไม่มีความละอายในการสร้างจานนี้เลยคุณภาพในฉันยอมรับในความพยายามของคุณแต่ว่าธาตุดินน้อยไปนะลุงสองร้อยหกสิบ
Quite delicious.
นี่แหละธาตุดินเต็ม โอ้สมุนไพรรสชาติธาตุดินตรงตามที่ฉันร้องขอเลยล่ะ รสชาตินี้ช่างสวยงามต่างกับคู่แข่งที่ควรเรียนรู้จากคุณเป็นตัวอย่างเลยนะ เอ้ยกูยังแพ้ลุงอยู่ปะวะ สามร้อยสิบสองเนี่ย
Another st-
มาแล้วครับชัยชนะอีกครั้งของ กระเพาะเหล็ก
Mina Han
มิน่าฮานชนะ
wins.
All right.
โอ้ยเรามากกว่าลุงโอ้โหดูยังไงเป็นสามร้อยกว่าวะลุง โอ้โห ชนะนะครับเยี่ยมมากผัดหอยแมลงภู่กับบะหมี่ หน้าตามออกเป็นหอยแมลงภู่
Match well.
จับคู่สู้ดีๆนะครับ โถ่เอ้ย ทุย
Eh?
ฮะ
We had a deal.
เรามีข้อตกลงกันนี่ ฉันหิวแล้วนะ
I'm wanna go grab a bite at Crescent?
อยากจะหาอะไรกินหรือเปล่า
Wasn't
นี่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของข้อตกลง
You're hungry.
นายก็หิวเหมือนกันนี่ ฉันได้ยินเสียงท้องร้องก่อนหน้านี้นะ ฉันโอเค อ้าว แล้วก็นี่
It was my
เป็นของลูกสาวฉันตั้งแต่ตอนที่เธอเล็กๆ แต่มันไม่มีประโยชน์สำหรับฉันละ มันบอกเธอมากกว่าเอาไป
Thank you.
ขอบคุณนะ
So, you have a daughter?
เอ่อ เธอชอบอะไรอ่ะ
What's she like?
Quiet.
เงียบไว้
Is that
นี่คือคำอธิบายหรือคำสั่ง
Yes.
ใช่ กระทะนะครับ อันนี้ สี่ match double promote ถ้าได้สี่อันจะได้เป็น double เหรอ กระทะแต่ละอันมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ เอามาใช้ส่งเดทไม่ได้นะเนี่ย เอากระทะไฟมาทำของน้ำก็จะทำให้ทำยากขึ้นนะฮะ ทำไม่ได้เลยดีกว่า เฮ้อ จบวันนี้แล้วสินะ มีอะไรขายเพิ่มเปล่า นี่กระทะดินนะครับ กระทะน้ำ เราต้องซื้อทั้งหมดนั่นแหละนะ อีสเปซี่ลาวา อืม เอาเข้าไป วัตถุดิบโกงเกม
Curious.
นอนนี่ ไม่รู้เราต้องแข่งกี่วันกี่
Everyone's cuisines are so different here.
เดือนนะครับเนี่ย
I'm going to have to give it everything I've got to make mine stand out.
อาหาร ของทุกคนแตกต่างกันมากที่นี่ ฉันจะต้องยอมรับทุกอย่าง ฉันต้องทำให้โดดเด่น
I bet Kiki and Simon would know what to do. They'd have a joke ready and everything.
ฉันพนันว่ากิกี้และไซมอนจะรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ และอาจจะรู้เรื่องตลกทั้งหมดเลยก็ได้ อย่าลืมกด Subscribe และกดระฆังเอาไว้ด้วยนะครับ คลิปใหม่มาจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆได้ยังไงล่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ